บริษัทมารวยด้วยกัน เราอยากให้คนไทยได้ใช้สินค้าที่ดี มีความเป็นนวัตกรรม มีคุณภาพ ราคาประหยัด ส่งผลให้เกิดผลลัพธ์ที่ดีต่อสุขภาพร่างกายและจิตใจ แล้วเมื่อใช้ดีแล้วบอกต่อก็เกิดรายได้แบบยั่งยืนมั่นคง มีความสุขกันทุกครัวเรือน เราจึงมุ่งมั่นทุ่มเทตั้งใจพัฒนาด้านสินค้าที่เป็นนวัตกรรมคุณภาพสูง ที่สำคัญไม่สามารถลอกเลียนแบบได้ ด้วยสูตรลับเฉพาะของเรา และไม่มีขายตามท้องตลาดทั่วไป ด้วยการผลิตและควบคุมคุณภาพจากโรงงานผลิตของเราเองทั้งหมด ตั้งแต่การคัดสรรวัตถุดิบชั้นเลิศ ซึ่งต้องดีและทันสมัยที่สุดในไทยและต่างประเทศ นำเข้าสู่กระบวนการผลิตด้วยเครื่องมือและเทคโนโลยีที่ดีที่สุดและทันสมัยที่สุด และที่สำคัญที่สุดต้องผ่านกระบวนการ QC และ R&D ที่ละเอียดและดีที่สุด เราจึงกล้ารับประกันสินค้าไม่พอใจยินดีคืนเงินเกินจำนวน ที่ผ่านมาหลาย ๆ ท่านได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของเรากันแล้ว ไม่ว่าจะเป็นกาแฟพรีมคอฟฟี่พลัส 39 in 1 หรือยาสีฟันพรีมสไมล์พลัส 22 in 1 และสินค้าอื่น ๆ อีกมากมายหลายรายการ ซึ่งผลิตภัณฑ์ของเราต่างก็เป็นที่ยอมรับจากผู้ที่ได้ใช้จริง จนเกิดการใช้ดีและบอกต่อ เกิดภาวะสินค้าขายดีจนผลิตไม่ทันมาแล้ว ฉะนั้นไม่ต้องสงสัยเลยว่าทำไมสินค้าถึงขายดีจนผลิตไม่ทัน หลาย ๆ คนตอบเป็นเสียงเดียวกัน ก็เพราะสินค้าขายตัวเองแบบไม่ต้องพูดเยอะเจ็บคอ ลูกค้าติดต่อมาขอซื้อเอง เพราะสินค้าดีจริง ถ้าสินค้าไม่ดีจริง คงมาไม่ได้ด้วยยอดขายถล่มทลายเข้าปีที่ 7 แล้ว อีกทั้งสินค้าของเรามีรางวัลรับรองมากมาย มารวยด้วยกันผลิตสินค้านวัตกรรมคุณภาพ ครอบคลุมตอบโจทย์ทุกการใช้งานในชีวิตประจำวันของผู้คน อีกทั้งมีราคาที่ประหยัดสมเหตุสมผลกับคุณภาพ รีบมาเป็นหุ้นส่วนเจ้าของธุรกิจกับเรา ลงทุนแค่หลักร้อย มีรายได้ตลอดชีวิตกับเรา แค่เปลี่ยนที่ซื้อที่จับจ่ายใช้สอยเดิม มาเป็นที่มารวยด้วยกัน ท่านก็มีรายได้ มีคุณภาพชีวิต มีความสุขที่ดีขึ้น